มาครับ สวัสดีครับ เช้านี้ นี่ เริ่มออกหาปลากันแล้วครับ กลางลำแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศวิวเด้อพี่น้องเด้อ นี่โขดหินนี่ แสงอาจจะยังบ่ให้หลายปานใดครับ นี่จะเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านครับ สปป.ลาว นี่ผมมากับสหายสิงห์นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม นี่มืดๆ หน่อยเด้อ เมื่อคืนมาแคมปิ้งที่นี่นะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ FC นี่ กลางลำแม่น้ำโขง บรรยากาศดีมากเลย อุบลเช้านี้หนาวๆ ครับ เย็นๆ นี่ งามบ่พี่น้องนี่ โขดหิน โอ้ สลับซับซ้อน เรียงราย ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ เด้อ หลายๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ พวกเราสายฟิชชิ่ง แคมปิ้ง แอดเวนเจอร์นะครับ ขาลุยชอบแบบนี้ครับผม นี่ ผมก็มาหาหมายตกปลานะครับ นี่ เหยื่อ นี่ ตกปลาเบี้ยว ตกปลาอะไร ผมมาดูทำเลไว้นะครับ จุดนี้ก็เหมาะว่ะ มาลุ้นกันครับบาดนี่ ถึงหมายแล้ว จุดหมายแล้ว เบ็ดที่สหายวางไว้ จะเป็นยังไง ห้วยน้ำไหลเหนือตัวนี้เนาะ
มันไหลมาเพื่อจอด
โอ้ มันก็วนๆ นำหมู่นี่มันเนาะ โอ้ คือเว้ยแถวนี้
แม่นปลาน้อยขึ้นยืนตีนี่ก็ได้ตี
แม่น อันนี้ลานหินนี่พอดีเลย ผิดตั้งแต่มองปูนี่แหละเนาะ ตัวนี้มองบ่เฮ้ย อันนี้ถืกแล้วหั่น นั่น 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 มันตีงเลย เห็นบ่ เห็นบ่ทุ่นนั่น เออ นั่น ทุ่นเอียงๆ แล้วนั่น มาลุ้นกันครับพี่น้อง ได้การ ได้การ นี่ก้อนหินมาแล้ว อ้าว ได้แล้วหนึ่งตัวครับ ปลาดุก <laughs> ปลาเหยื่อครับ ปลาเหยื่อ โอ้ ตัวนี้หลุดเว้ย มื้อนั้นตัวได้จักโลใส่ปลาเคิง ตอนเอาเรือใหม่ๆ โอ้ หลุดสองเลย ขาดบ่
ตัวมันหลุด
โอ้ ใส่หินถ่วงครับบาดนี่ นี่หย่อนลงไปใหม่
มันต้องโดนละ
เออ สหายบอกมันต้องโดนครับ รอลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีอุบล นี่ ผมนอนเมื่อคืนก็หนาวขนาดเลย จังว่าเสียงเปลี่ยนๆ อ่ะ เราจะไปกันต่อครับ อ่ะ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง